ดับโกรธด้วยเมตตา ในสมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร กรุงสาวัตถี เช้าวันนั้น มีชายผู้หนึ่งชื่อว่าอังคุลี เป็นชาวเมืองผู้ใจร้อน โกรธง่าย และถือศักดิ์ศรีมาก วันหนึ่ง เขาเดินผ่านพระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งเดินบิณฑบาตช้า เขาโมโหมากและพูดด้วยถ้อยคำหยาบ พระภิกษุรูปนั้นกลับมิได้ตอบโต้ เพียงยกมือไหว้อย่างสงบ แล้วเดินต่อไปอย่างสำรวม ชายคนนั้นกลับรู้สึกเหมือนถูกดูถูก เขาโกรธหนักกว่าเดิม วันต่อมาเขามาพร้อมเพื่อนอีกหลายคน ตั้งใจจะด่าพระทั้งวัดให้สาสม แต่เมื่อมาถึงประตูเชตวัน พระพุทธเจ้าทรงออกมาพอดี รัศมีทองของพระองค์สงบเย็น ต่างจากใจที่ร้อนรุ่มของพวกเขาอย่างสิ้นเชิง ชายผู้นั้นพูดด้วยเสียงแข็ง ข้าไม่เชื่อว่าการนิ่งจะดับความโกรธได้พระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าทรงมองด้วยเมตตาแล้วตรัสว่า นะหิ เวเรนะ เวรานิ สมันติทะ กุทาจนัง อเวเรนะ จะสมันติ เอสะธัมโมสนันตโน แปลว่า ความโกรธทั้งหลายย่อมไม่ระงับด้วยความโกรธ แต่ย่อมระงับได้ด้วยความไม่โกรธ นี่เป็นธรรมดาอันเก่าแก่ ธรรมปฐกถาห้า ชายคนนั้นนิ่งเงียบไปชั่วครู่ พระองค์ตรัสต่อว่า เธอเห็นไฟไหม้เคยดับด้วยไฟไหม เธอเห็นไฟดับได้ด้วยน้ำไหม เมื่อนำไฟมาดับไฟ ไฟย่อมลุกแรงขึ้น แต่เมื่อหยดน้ำแห่งเมตตาลงในใจ ไฟแห่งโทสะย่อมดับไปเอง ชายคนนั้นยืนฟัง น้ำเสียงของพระองค์สงบแต่มั่นคง ราวกับแสงอาทิตย์ในยามเช้าที่แผ่วเบาแต่มีพลัง พระพุทธเจ้าตรัสต่ออีกว่า ผู้โกรธคือผู้ถือไฟไว้ในมือ แล้วหวังให้ผู้อื่นไหม้ แต่สุดท้ายคือผู้ถือไฟที่ไหม้ใจตนเอง คำตรัสนั้นสะกดให้ทุกคนเงียบ ความเงียบที่ไม่ได้เกิดจากความกลัว แต่เกิดจากการสะเทือนใจ พระพุทธเจ้าทรงเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟังในภายหลังว่า โยโกทังเจตวาสุขัง เสติโกทนังปะเลสุอนุปทาเทติ แปลว่า ผู้ใดละความโกรธได้ย่อมนอนหลับเป็นสุข และไม่ก่อความโกรธให้แก่ผู้อื่น วันนั้นชายผู้ใจร้อนกราบลงแทบพระบาทแล้วพูดทางน้ำตา ข้าเข้าใจแล้วพระเจ้าข้า ที่ข้าใจร้อน เพราะข้าไม่เคยเห็นไฟในใจตนเอง แต่เมื่อพระองค์สะท้อนให้เห็น ข้ากลับรู้ว่ามันร้อนเพราะข้าเติมฟืนให้มันเอง พระองค์ตรัสตอบอย่างอ่อนโยน เมื่อเธอเห็นไฟในใจ เธอก็รู้ทางดับมันแล้ว น้ำแห่งเมตตาจะเย็นยิ่งกว่าสายน้ำใดในโลก หลังจากวันนั้น ชายผู้นั้นเปลี่ยนจากคนใจร้อนเป็นผู้เมตตา ทุกคนในหมู่บ้านเรียกเขาว่า ผู้มีใจเย็นเหมือนพระ เขามักพูดว่า ครั้งหนึ่ง ข้าเคยถือไฟไว้ในมือ แต่พระพุทธเจ้าสอนให้ข้าถือดอกบัวแทน